สวัสดีครับ ตอนนี้เฮียเปียกอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ NETA EV FAST นะครับ สาขาสุขุมวิท-ระยองครับ โชว์รูมมาตรฐานเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว 100% นะครับ พร้อมให้บริการลูกค้าที่อยู่ภาคตะวันออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมกันว่าในโชว์รูมมาตรฐานของสาขาระยองมีอะไรกันบ้างไปจ้า และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ภายในโชว์รูมนะครับของ EV Fast สาขาระยองนะครับและในโชว์รูมเราก็จะมีมุมสวยๆนะครับ backdrop สวยๆแบบนี้นะครับไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับและ ย้ำฮะ Neta V ราคา 549,000 บาทนะครับฟรีชุดแต่ง Aero Kit ประกันภัยชั้น 1 และพรบนะครับและของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าในนี้ในโชว์รูมมาตรฐานนี้มีอะไรบ้างนะครับผมมาครับและตอนนี้เราอยู่ในมุมของ Information นะครับ ส่วนที่รับรองลูกค้านะครับผมเวลาลูกค้าเดินเข้าโชว์รูมมาจะมีทีมงานนะครับคอยต้อนรับลูกค้านะครับผมและโซนต่อไปนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นมุมที่ไว้บริการลูกค้านะครับนี่มาดูลายอาหารนะครับที่มีบริการลูกค้านะครับโอ้โห จัดเต็มเลยนะครับกับ EV Fast สาขาระยองนะครับผมมีอาหารเครื่องดื่มไว้คอยบริการลูกค้าด้วยนะครับผมและมุมของชำร่วยนะครับก็มีไว้บริการลูกค้าเช่นเดียวกันฮะต้องบอกเลยว่า โชว์รูมสวยมากเลยนะครับผมมาดูกันฮะว่าเอ้ยนี่ไง นะฮะ กระเป๋าสวยๆนะครับจากเนต้านะครับผมแม่ กระบอกน้ำด้วยนะฮะอยากได้สักใบต้องทำไงนะ ครับผมนะฮะและนี่คือมุม souvenir นะครับที่ไว้บริการลูกค้าเดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดหนึ่งซึ่งผมชอบมากเลยนะครับชั้น 2 เป็นห้องรับรองลูกค้าไปครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 2 ครับห้องรับรองลูกค้านะครับและ นี่ครับผมชอบเหลือเกินนะฮะเพราะว่ามันกว้างขวางนะครับมีเก้าอี้สวยๆไว้คอยบริการลูกค้านะครับให้ลูกค้าที่มาเข้าศูนย์บริการนะครับได้ ใช้บริการกันนะครับและอาหารเครื่องดื่มอยู่ด้านล่างนะครับและยังมีทีมงานฝ่ายขายบริการด้วยดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับผมและนี่ครับเราอยู่กันด้านศูนย์บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นแคชเชียร์และ SA นะครับที่ปรึกษาด้านบริการตรงนี้ไว้คอยบริการลูกค้าที่เข้าศูนย์บริการนะครับผมไปครับและเราจะพาไปดูจุดส่งมอบนะครับเป็นห้องส่งมอบสวยๆนะครับให้ลูกค้าส่งมอบและถ่ายรูปนะครับผม นี่นะฮะเป็นพื้นที่ส่งมอบรถใหม่นะครับกับลูกค้าที่ ออกรถกับ NETA EV FAST สาขาระยองเดี๋ยวเข้าไปแอบดูนะข้างในหน่อยว่าเป็นไง อ๋อแม่ อายเลย นะครับ เป็น ห้องแอร์นะครับ เพื่อไว้บริการลูกค้านะครับแม่ กับมุมส่งมอบสวยๆแบบนี้ห้องใหญ่มากนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาเลยนะครับที่ NETA EV FAST สาขาระยองและด้านหลังของเฮียนะครับผมเป็นศูนย์บริการนะครับที่รองรับลูกค้า มาใช้บริการที่ศูนย์บริการแห่งนี้นะครับที่สาขาระยองนะครับผมใหญ่เหลือเกินนะครับไปต่อครับพวกเรา และนี่คือโชว์รูมและศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานจาก NETA Auto Thailand นะครับจะมีทั้งฝ่ายขายไว้คอยบริการลูกค้านะครับและฝ่ายศูนย์บริการนะครับที่รองรับลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะครับกับโชว์รูมมาตรฐานเปิดให้บริการแล้วครบ 100% วันนี้นะครับที่ NETA EV FAST สาขาระยองครับ